ครับพี่น้องครับ ลมหนาวๆ เลยครับนี่ หมาตัวนี้มันบ่ย้านน้ำเลยครับ เป็นหมาที่อยู่ใน หมาบ่มีเจ้าของครับ อู้ย ปลาบ่อน แต่ว่าผมก็ลงมาในสวนมาเอาหญ้าเอาหยังแล้วก็เลย เห็นครับ มันแล่น แข็งแรงดีครับ มา มานี่ มา ที่ต้นมันครับ ก็เลยเอาขนม ได้ขนม ได้พวกเศษอาหารมาให้มันกิน แข็งแรง แล่นเร็ว มีแต่ฮอยมันครับ เต็มเบิดแถวนี้ มันลงมาแล่นเล่น นี่แหละครับ เดี๋ยวว่างๆ ก็สิลงมาหากินหาหญ้าคือเก่าครับ ตอนนี้มาเอาแต่หญ้าครับ หาดทรายงาม น้ำมันขึ้นตลอด ซุปีได้ปลูกมันแก้วปลูกหยังไว้อยู่ครับแถวนี้ ปีนี้บ่ได้ปลูกเลยครับ น้ำมันขึ้นสูงผิดปกติ บกก็บก อยากขึ้นก็ขึ้น ปลูกหยังไว้ก็ท่วม บ่ได้กินครับ มา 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 ไป บักถั่วกำลังพวมสิได้เก็บครับ ไป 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 เล่นม่วนบางทีครับ อากาศหนาวๆ เลย มันบ่ย้านเลย ลงอาบน้ำเสย โอ้ คักอีหลี แข็งแรงครับ แล่นพลิ้วไหวเลย เป็นหมาที่มีความคล่องแคล่วแฮง หมาตัวแม่เลยครับผม โอ้ย เบิ่งมันไป มันคือสิดีใจ โอ้ย เอาเบิ่ง โอ้ย ขนาดจักได้กินอีหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็น แข็งแรงอยู่ของมันได้ ครับ สวนหญ้าปลูกไว้อยู่เทิง แล้วก็เทิงสุดพุ้น บ่ได้ปลูกแถวนี้ครับ น้ำมันขึ้นมาท่วมตลอด ปลูกแต่บักถั่วครับไว้ ถั่วกำลังหมากครับตอนนี้ แข็งแรงอีหลี โอ้ย มุ้ยเมื่อยเลย เอ้า ปีนโน่นตะฟังกันสั้น เอ้ามึง เอ้า ไปแล้ว หาดทรายครับอุ้ยงามอีหลี นี่ครับถั่วครับ ถั่วปลูกไว้ กำลังเริ่มสิได้เก็บครับ ปลูกอย่างเดียวครับบ่ได้รดน้ำบ่ต้องใส่ปุ๋ยบ่ได้ฉีดยาให้หยังจักอย่างครับ ธรรมชาติล้วนครับ หน่วยใหญ่เว้ยหน่วยนี่ เริ่มหน่วยใหญ่แล้วครับ วิธีเด็ดหมักถั่วก็คือต้องหมุนหวานกรอบครับ เป็นพันธุ์เขาได้มาแต่ภาคใต้พู้นแหละ หวานกรอบแข็ง แข็งซ้ำหนึ่งก็บ่แม่นว่าแข็งจนอันนี้ครับ แซ่บครับ ปลูกเลาะไว้แบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆตอนหน้ามันบก บรรยากาศครับ หาดทราย เดี๋ยวสิพาลูกสาวลงมาเล่นอยู่จักมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ เอาเดี๋ยวสิได้เอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับทุกกำลังใจทุกการรับชม ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ดีๆ ผิดพลาดจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ มื้อนี้สิได้เอาไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ